สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับวันที่ที่สิบแปด ตุลาหกสามนี้ครับวันนี้ก็ ทางสถาบันของเราเป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่ จังหวัดอยุธยาที่วัดบ้านพลาดนะครับผมวันนี้ไปเจอเจอกันที่วัดบ้านพลาดจังหวัดอยุธยาได้เลยนะครับหรือติดต่อสอบถามมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับว่านะครับเราจะมีรถรับส่งด้วยนะครับเสียค่า ค่ารถก็คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วทางเราก็จะไปที่ไปตั้งเป็น โรงทานนะที่นั่นด้วยแล้วก็จะมีการตั้งโต๊ะดูดวงกันที่ที่วัดบ้านพาดจังหวัดอยุธยาครับมีหลากหลายศาสตร์หลากหลายอาจารย์ให้ท่านได้เลือกให้ท่านได้อยากจะค้นหาอยากจะชื่นชอบศาสตร์ไหนดูดวงกันนะครับผมมาเจอเจอกันนะครับบอกบุญบอกกุศลในครั้งนี้นะครับผม อ่าแล้วก็เข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับดวงดาวดวงแรกนะครับก็คือดวงที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของโลกในวันที่อาทิตย์ อาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับมีดาวเสาร์นะครับ คือ ดาวพุธ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันทร์นะครับ มาต่อกันดาวอาทิตย์นะครับจับสี่ดวงดาวแบบนี้นะครับจับสองตัวสามตัวนะครับหรือจับตัวเดียวก็ได้นะครับมีลิงก์ไลน์กลุ่มแบบนี้นะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกๆวันนะครับ มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินในการวางตัวเลขอย่างนี้เหมือนกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับชื่อกลุ่มสิทธิตักศิลานะครับ มีมีสองช่องทางให้ท่านได้เลือกเข้านะครับอันนี้คือไลน์ส่วนตัวผมนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งครับแล้วก็ไลน์อ่าแล้วก็จะมีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับให้ท่านได้เลือกเข้ามาบอกมาจากศาสตร์ราหูพารวยอยากจะขอเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มสิทธิตักศิลานะครับผม แล้วก็ท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ช่วยกดถูกใจช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกดติดตามเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันต่อแอดมินและต่อคณะอาจารย์ที่ประจำสถาบันทุกๆท่านนะครับวันนี้ขอผมขออวยพรให้ท่านจงประสบจะโชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม